สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ คลิปวิดีโอนี้ป้าเล็กก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ พฤติกรรมของแมวนะคะ แมวที่กำลังเป็นสัตว์นะคะสำหรับคนที่ เป็นมือใหม่ที่เลี้ยงน้องแมวนะคะ อาจจะไม่เคยเห็นนะคะว่าพฤติกรรมของแมวติดสัตว์เป็นยังไงนะคะ อันนี้คือน้องมีตังนะคะ น้องกำลังเป็นสัตว์นะคะ สังเกตได้นะคะ น้องจะนอนตัวแข็งแล้วขยับก้นไปมานะคะ นี่คือน้องกำลังเป็นสัตว์อยู่นะคะ อีกอาการหนึ่งนะคะ น้องก็จะร้องเหงาทั้งวันทั้งคืนนะคะ แล้วก็จะไม่อยู่นิ่งค่ะ แล้วก็ กินอาหารได้น้อยลงนะคะ ในช่วงที่น้องเป็นสัตว์น้องแทบจะไม่กินอาหารเลยค่ะ กินได้น้อยมากต่อมื้อนะคะ ร้องทั้งวันทั้งคืนค่ะ ถ้าเราไม่อยากมีแมวงอกนะคะ เราควรจะขังน้องไว้นะคะ ในช่วงเวลาที่น้องติดสัตว์นะคะ พอน้องหายดีแล้วนะคะ เราค่อยเอาน้องไปทำหมันนะคะ อายุที่ทำหมันได้นะคะ ก็คือ จากการที่ถามคุณหมอมานะคะ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ แต่คุณหมอบอกว่าถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือ 1 ปีนะคะ เหมาะสมที่สุด เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะพาน้องมีตังไปทำหมันแล้วค่ะ วันที่ 31 มกราคม 2022 นะคะ น้องมีตัง น้องมอมแมม แม่ไพลินนะคะ ทั้ง 3 ตัวนะคะ ป้าเล็กนัดคุณหมอไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จะพาน้องไปทำหมันนะคะ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งเลี้ยงน้องแมวนะคะ ถ้ายังไม่เคยเห็นพฤติกรรมของน้องนะคะ ให้สังเกตเลยค่ะ ถ้าน้องมีอาการแบบนี้ ถ้าเราไม่อยากมีแมวงอกนะคะ ก็ขังน้องไว้นะคะ อดทนฟังเสียงน้องนะคะ ร้องครวญคราง แต่ก็นานพอสมควรนะคะ อาทิตย์กว่าเลยนะคะ การติดสัตว์ครั้งหนึ่ง พอน้องอายุได้ 6 เดือนนะคะ หรือว่าถ้าจะให้เหมาะสมก็ 1 ปีค่ะ ก็พาน้องไปทำหมันนะคะ จะได้ไม่มีแมวงอกนะคะ น้องมีตังหายจากอาการเป็นสัตว์แล้วนะคะ พรุ่งนี้น้องมีตังจะไปทำหมันแล้วค่ะ วันนี้ขอน้องมีตังเล่นให้เต็มที่ก่อนนะคะ พี่ๆช่วยเป็นกำลังใจให้น้องมีตังด้วยนะคะ พรุ่งนี้น้องมีตังพร้อมขึ้นเขียงแล้วค่ะ น้องมีตัง แม่ไพลิน พี่มอมแมม3ตัวนะคะ พรุ่งนี้ไปทำหมันพร้อมกันค่ะ เล่นเสร็จแล้วก็ขอเติมพลัง ด้วยการกินอาหารก่อนนะคะ ฝากกด Like กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ